สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับผม ก็วันนี้ก็มาดูรถใหม่ครับ รถใหม่พี่ชายครับ เป็นจอห์นเดียร์ครับ จอห์นเดียร์ ห้าห้าศูนย์ห้า อี ครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เครื่องเป็นเครื่องสาม สามสูบครับ สามสูบ ห้าสิบแรงเทอร์โบ วัดเกียร์ โอ้จำเลยครับ อ่า คานหน้าเนาะ คานหน้า คานหน้า มาดูคานหน้ากันก่อนครับ คานหน้าเป็นคาโลโลหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนครับ ตัวนี้เป็นรถสัญชาติอเมริกาครับ แต่ว่าเกิดที่ประเทศอบังครับ อินเดีย ใบดันก็โอ้ ใหญ่มากครับ ใบดันเป็นนาซาครับ ใหญ่เกินตัวนะ ก็จำเลยครับ จำ ปั๊มเป็นปั๊มแถวครับ เป็นปั๊มแถว ต้องเปิดปั๊มเลยแบบนี้ จวดเลย นี่ครับ ยางหน้าเนาะ ดูชุดหน้าก่อนครับ ชุดหน้าเป็น เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ ครับ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสี่ เป็นยางของ บี เค ที ครับ บี เค ที นี่ สติ๊กเกอร์ยังใหม่เลย อ่ะ มาดูเนมเพจครับ ดูครับ จอห์นเดียร์ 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 ห้าห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นี่ครับ เครื่องก็ตัวนี้ครับ เครื่อง เอ้ย เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำไมไม่มีขอบมา ตัวนี้เป็น สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลัง ก็เป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบ เทอร์โบก็ตัวนี้ ซ้ำกำปั้นนี่พี่น้องเอ้ย เทอร์โบ สามพันหรือเปล่าวะ ประมาณเทอร์โบ สามพันมั้งนี่ แบบนี้ต้องตีคอหอนแล้วครับนี่ มาดูสเปคยางหลังครับ ยางหลังจะเป็น สิบหกจุดเก้า ครับ ขอบยี่สิบแปด ครับ แต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้นิดนึงจะจำเลยครับ หางครับ หางโอ้ หางมันโป่งนี่ว่า พี่น้อง ที่แรกพี่เขาบอกว่าหางจะได้เป็นหาง ซี เอ็ม ที ครับ อันนี้จัด โรงงานกลกิจมาเลยครับบ้านโป่งมาเลยครับ เดี๋ยวมาดูชุดหลังครับชุดหลังก็ใหญ่ครับใหญ่แขนยกนี่โอ้ ใหญ่จัดตัวนี้เป็นถังน้ำมันครับไม่รู้ว่ากี่ลิตร น่าจะ ประมาณเกือบสี่สิบลิตรได้ครับ เกือบสี่สิบลิตรได้ ตัวนี้เป็นผานหกครับผานหก เพิ่งลงครับเพิ่งลงมารถก็ยังไม่ได้ไปไหนครับเพิ่งลง เดี๋ยว ก็จะ น่าจะไป ทดลองครับทดลองตั้งผานดู ไปลองดันดองอะไรดูเดี๋ยวจะลองให้ดูครับ นี่ แจมๆเลยครับ ตัวนี้ เค เค จะชอบอยู่ใน ในรุ่น เอ็ม ครับถ้าเป็นของ ของคูโบต้านะพี่น้อง ร้อยแปดครับร้อยแปดอยู่บริษัทเป็นของ เค เค ครับ ของบ้านโป่งครับ กลกิจครับ อืมกลกิจดูครับดู ชุดลากครับชุดลาก อื้อ ใจจัดพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเลยแบบนี้ ตัวนี้เป็น ชุดกระบอกครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนดัมก็เพิ่ม เพิ่มเป็นแพร control ครับ ตรงนี้ครับ แยกน้ำมันก็ได้ครับ เพราะว่าสาย มันออกไปข้างหน้าครับเราจะทำดัมก็ได้ครับไม่ใส่ใบมีดเนาะ ก็เสียบตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นปลั๊กไฟปลั๊กไฟครับ ต่อพ่วงครับ อันนี้ก็บางโคนอะไรวะเนี่ยโอ้ กันดีด เวลาไถ แต่ว่าน่าจะเอาออกครับ มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นล้อ มองยาก ก็รู รูรูรูสลัก รูเดียวครับ แต่ว่าเข้านี่ทางเข้าลึกมากครับเข้าลึก เข้าลึกจัด เดี๋ยวมาดูปั๊ม อ่า นี่นะครับหัวใจของรถไถครับ ก็คือ ปั๊มไฮดรอลิกครับ ตัวนี้เป็นปั๊มโรตารี่สองลูกเลยครับ จะแยกเลยครับอ่าตัวนี้จะแยกไป ไปพวก ชุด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 ใบดันชุดไถครับ ตัวนี้จะแยกขึ้นไปพวงมาลัยครับ นี่ครับกองโอ้ กองสอง ลูกเลยครับ ตัวนั้นหนึ่งลูกตัวนี้หนึ่งลูก กองใหญ่กองไฮดรอลิกกองใหญ่ครับ นี่ครับก็มี draft control ครับ มี draft control ประมาณนี้ครับมี ค้ำครับมีค้ำหลังคาให้ครับ แต่ว่าหลังคาก็ จะสูงไปนิดนึงครับ ได้ต่ำกว่านิดนึง น่าจะเข้าได้ ก็โอ้ได้การครับใบมีดเป็นนาซาครับ นาซาก็ได้ยินว่าหนักครับหนัก หนักจัดเลยครับ แต่ว่า ยังไม่เคยดันดูครับว่าจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยนะ ยังไม่เคยเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องลองครับมันจะเหมือน อ่าค่ายดั้งเดิมไหมครับค่ายพวก อ่า ซี เอ็ม ที ครับ ซี เอ็ม ที เค เค พวกนี้หรือเปล่า เพราะว่า ผมเกิดมาก็เป็นรถกับพวก เอ็ม ห้าสิบ ครับ เอ็ม ห้าสิบ คูโบต้าครับ มันจะพวกใบดันนั้นมันจะเป็นของ เค เค หมดเลยครับ หางก็เป็น ซี เอ็ม ที ตัวนั้น ตอนนั้นผม เป็นรถก็อ่า ซี เอ็ม ที เนาะหาง ซี เอ็ม ที ครับใบดัน เค เค ครับ บอกเลย สุดจัดครับม้วนนี่ทางม้วนนี่ม้วนจัดนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปนั่งชมครับนั่งชม ตัวนี้ก็กาดครับกาด กาดหน้าครับกาดหน้า กันไม้ครับ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็จะมีดังบ้างค่อยขันน็อตเข้าครับ แบตก็ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ กี่เซลล์นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเซลล์ครับ หกเซลล์สิบสองโวลต์ กี่แอมป์ แบตใหญ่ครับ ใบพัดก็เป็นใบพัดเหล็กครับตามสเต็ปครับเหมือนถ้าเป็น สมัยก่อนก็รถฟอร์ดครับรถฟอร์ดอันนี้ก็คุณทวีแท็กเตอร์ครับจัดมาให้ครับเดี๋ยวพาไปนั่งดูครับ นี่ครับก็ตัวนี้เป็นเหล็กหมดครับเป็นเหล็ก โอ้เบาะเป็นยังไงเนี่ย โอ้เบาะสปริงอีก มึง โอ้เกียร์มีอะไรบ้างเนี่ย A B C D อันนี้เกียร์หลักหรือเปล่า เกียร์หลักหรือเปล่า เกียร์หลัก อันนี้เกียร์หลัก อันนี้น่าจะเกียร์เปลี่ยนทิศทางครับ อ่า ถอย P P อะไรนี่พิเศษหรือเปล่า P หรือจอด โอ้ ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้น่าจะเป็นเกียร์จอด นี่ครับก็หลังคาประมาณนี้ครับ ท่อเสียก็เหล็กครับเหล็ก เหล็กล้วนๆ เหล็กล้วนๆเลยครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มสามสูบ ของบอสครับ ปั๊มบอส บอสบอสบอส เฮ้ย สายอะไรกับ ใหญ่ครับ กองดักน้ำครับ กองมีสองตัว เอาโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ดูเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปลอง ที่หน้างานครับว่าจะเป็นยังไงก็ ยังไม่เคยเห็นครับรุ่นนี้ทำงานเป็นยังไง เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ